คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับกับสูตรแต้ม2ตัวบนสูตรที่2นะครับโดยสูตรนี้เราเริ่มดูตั้งแต่ 16 กุมภาพันธ์ปี 64 นะครับสถิติ จาก 28 งวดเป็น 29 งวดครับ29 งวดลบ 4 นะครับ กดติดตามเพื่อเทียบสถิติได้เลยนะครับมาดูวิธีการคำนวณและเก็บสถิติกันนะครับ
16 สิงหาคม 64 นะครับคำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้ 3 6 7 1 8 2 4 3 6 7 1 8 2 4 1 กันยายน 64 ออก2ตัวบนออก 75 7 กับ 5 บวกกันเป็น 12 ได้แต้ม 2 1 กันยายน 64 ครับเรามาดูนะ1คูณ2ได้ 2 2บวก3เป็น 5 5บวก3คงที่เป็น 8 8บวก1คงที่เป็น 9 9บวก3คงที่เป็น 14 9บวก4คงที่เป็น 13ใส่ 3 3บวก4 3บวก7เป็น 10ใส่ 0 0บวก4ได้ 4 4บวก2คงที่เป็น 6 ได้ 5 8 9 3 0 4 6 5 8 9 3 0 4 6 1 กันยายน 64 ครับออก 0 7 0 9 3 5 2 9 9 0 3กับ5บวกกันเป็น 8 ได้แต้ม8ครับ1 กันยายน 64 ครับลองดู0คูณ2ได้ 0 0บวก3ได้ 3 3บวก3เป็น 6 6บวก1คงที่เป็น 7 7บวก4คงที่เป็น 11ใส่ 1 1บวก7เป็น 8 8บวก4คงที่เป็น 12ใส่ 2 2บวก2คงที่เป็น 4 ได้ 3 6 7 1 8 2 4นะครับ1 ตุลาคม 64 ออก 5 7 8 1 7 1 2 9 8 3 7กับ1บวกกันเป็น 8ได้แต้ม8ครับ1 ตุลาคม 64 5คูณ2เป็น 10 10บวก3เป็น 13ใส่ 3 3บวก3เป็น 6 6บวก1คงที่เป็น 7 7บวก4คงที่เป็น 11ใส่ 1 1บวก7เป็น 8 8บวก4เป็น 12ใส่ 2 2บวก2คงที่เป็น 4 ได้ 3 6 7 1 8 2 4นะครับที่ว่ามันหลุด1งวดหลุดตอนนี้แหละ ที่มันหลุดหนึ่งงวด 1 16 ตุลาคม 64 ครับ 368 372 2ตัวละ38นะครับต่อมาเรามาดู3คูณ2เป็น6 6บวก3เป็น9ใส่9 9บวก3 9บวก3เป็น12ใส่2 2บวก1คงที่เป็น3 3บวก4เป็น7 7บวก7เป็น14ใส่4 4บวก4เป็น8 8บวก2คงที่เป็น10ใส่0ได้9 2 3 7 4 8 0 9 2 9 2 3 7 4 8 0 1 11ครับออก0 4 5 0 3 7 2ตัว 9 5 3กับ7บวกกันเป็น10ได้แต้ม0 1พฤศจิกายน64 0คูณ2ได้0 0บวก3ได้3ใส่3 3บวก3เป็น6 6บวก1คงที่เป็น7 7บวก4คงที่เป็น11ใส่1 1บวก4คงที่1เอาใหม่นะครับ0บวก2 0คูณ2ได้0 0บวก3ได้3 3บวก3เป็น6 6บวก1คงที่เป็น7 7บวก4คงที่เป็น11ใส่1 1บวก7คงที่เป็น8 8บวก4เป็น12ใส่2 2บวก2ที่เป็น4โอเคได้3 6 7 1 8 2 4 3 6 7 1 8 2 4นะครับ16พฤศจิกายนครับออก0 3 2 7 6 1 2ตัว6 5 7นะครับ16พฤศจิกายน64ออก61 6บวก1บวกกันเป็น7ได้แต้ม7ต่อมาครับต่อมา16พฤศจิกายน64นะครับ0คูณ2ได้0 0บวก3ได้3 3บวก3เป็น6 6บวก1ที่เป็น7 7บวก4เป็น11ใส่1 1บวก4ของที่เป็นนะครับ0คูณ2ได้0 0บวก3ได้3 3บวก3เป็น6 6บวก1ที่เป็น7 7บวก4ที่เป็น11ใส่1 1บวก7เป็น8ใส่8 8บวก4 8 9 10 11 12ใส่2 2บวก2ที่เป็น4ได้เลขชุดเดิมครับ ได้แต้ม2ตัวละได้แต้ม2ตัวบนครับ3 6 7 1 8 2 4 4คำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้3 6 7 1 8 2 4 3 6 7 1 8 2 4เรามาดูนะครับ3 6 7 1 8 2 4ใช่ป่ะแล้ว16ธันวาคม64ออก6 3 9 2 3 5 2ตัวละ8 3 3บวก5เป็น8ได้แต้ม8นี่แต้ม2ตัวบน เข้าต่อเนื่องกันยาวๆนะครับ ต่อมา16ธันวาคม64 6 3 9 2 3 5 2ตัวละ8 3 6คูณ2 6 2 12ปั๊บนะครับ12 12บวก3เป็น15ใส่5 5บวก3คงที่เป็น8ใส่8 8บวก1คงที่เป็น9 9บวก4คงที่เป็น13ใส่3 3บวก7คงที่เป็น10ใส่0 0บวก4คงที่ได้4 4บวก2คงที่เป็น6ใส่6ได้แต้ม2ตัวบนเนาะครับ5893046 5893046ครับ304 30 ธันวาคม 64นะครับ8คูณ2เท่ากับ16 16ก็คือ6นะครับนำ6 6มาบวก6มาบวก3เป็น9ครับใส่9 9บวก3คงที่เป็น12ใส่2 2บวก1คงที่เป็น3 3บวก4คงที่เป็น7 7บวก7คงที่เป็น14ใส่4 4บวก2คงที่เป็น4 4บวก สักครู่นะครับ4บวก4คงที่เป็น8 8บวก2คงที่เป็น10ใส่0นะครับได้9237480ครับ17 มกราคม 65ครับออก880 156 2ตัวล่างออก92นะครับ2ตัวบน9กับ5บวกกันเป็น14ได้แต้ม4ครับนี่แต้ม4เข้ามานะครับ ต่อมาครับ17 มกราคม 65ครับ8คูณ2เท่ากับ16 16บวก3ครับ สักครู่ครับ16 16บวก3 16บวก3เป็น19ครับใส่9 9บวก3คงที่เป็น12ใส่2 2บวก1คงที่เป็น3 3บวก4คงที่เป็น7 7บวก7คงที่เป็น14ใส่4 4บวก7คงที่เป็นแล้วกันนะครับ7บวก7เป็น14 4บวก4คงที่เป็น8ครับ8บวก2คงที่เป็น10ใส่0ครับ ได้9237480ครับ1 กุมภาพันธ์ 65ครับออก944308 2ตัวละออก30ครับ เลข0กับเลข8ได้แต้ม8ครับแต้ม8 1 กุมภาพันธ์ 65ครับ944308 2ตัวละออก30ครับ หลักแสนคูณ2 9 2 18 18บวก3ครับ18 19 20 21 21ใส่1ครับนำข้าวหลามมาวางได้1 1บวก3เป็น4ครับ4บวก1คงที่เป็น5ครับ
5บวก4คงที่เป็น 9 9บวก7คงที่ครับ9บวก7เป็น 16ครับใส่6 6บวก4คงที่เป็น 10ใส่0 0บวก2คงที่ได้2ได้
17 กุมภาพันธ์ 65ครับออก0 9 8 5 9 7 2ตัวล่าง57ครับ2ตัวบนใช่ไหมเรามาดู9กับ7บวกกันเป็น16ครับได้แต้ม6ครับ ต่อมาครับ17 กุมภาพันธ์ 65ครับ0คูณ2ได้0 0บวก3ได้3ครับ3บวก3เป็น6ครับ6บวก1คงที่เป็น7ครับ7บวก4คงที่เป็น11ครับใส่1 1บวก7เป็น8ครับ8บวก4คงที่ครับ8เป็น12ใส่2 2บวก2เป็น4ครับใส่4ได้3 6 7 1 8 2 4ครับ
1 มีนาคมครับออก0 6 1 9 0 5 2ตัวล่างออก07นะครับ05ได้แต้ม5มีไหมแต้ม5มีไหม อ่ะไม่มีอันนี้หลุดไป นะครับ หลุดเป็นครั้งอันนี้หลุดเป็นครั้งที่2นะครับ แป๊บนะครับ อ่ะต้องเป็นแต้ม5ใช่ไหมอ่ะหลุดเป็นครั้งที่2ไม่มีเลข5ต่อมาครับ1มีนาคม65ครับ1มีนาคม65เรามาดูกันต่อครับ0 0คูณ2ได้0ใช่ไหมครับ0บวก3ครับ0บวก3คงที่ได้3 3บวก3คงที่เป็น6 6บวก1ที่เป็น7 7บวก4คงที่เป็น11ใส่1 1บวก7เป็น8ครับใส่8 8บวก4คงที่ครับเป็น12ใส่2 2บวก2คงที่ครับเป็น4ใส่4ได้8 8ได้แต้ม2ตัวบนคือ8 6 7 1 8 2 4นะครับเรามาดู16 มีนาคมครับออก7 3 7 8 6 7 2ตัวละออก03นะครับ2ตัวบนออกอะไรออก6 7 6กับ7บวกกันเป็น13ได้แต้ม3นะครับแต้มนี้กับอันเดิมนะครับ แบบนี้ ต่อมาครับ16 มีนาคมละเรามาดูนะครับ7 3 7 8 6 7 2ตัวละออก03นะครับ7 2 14ก็คือ4ถูกต้องไหมครับ4บวก3คงที่เป็น7ใส่7 7บวก3คงที่เป็น10ใส่0 0บวก1คงที่ได้1 1บวก4คงที่เป็น5 5บวก7เป็น12ใส่2 2บวก4คงที่เป็น6 6บวก2คงที่6 7เป็น8ใส่8แต่1เมษายนครับออก970618 2ตัว10นะครับแต้ม2ตัวบนใช่ปะ1บวก8เป็น9ที่แต้ม9ไม่มี เห็นไหมครับหลุดเป็นครั้งที่3ก็คำนวณตรงไปตรงมาเนาะไว้สำหรับนำเทียบกัน สำหรับผมชอบการเทียบ นะครับมันมีโอกาสได้ลอง มีโอกาสลุ้นมากกว่า นะครับเรามาดู9 2 18 18บวก3 18 19 20 21ใส่1 1บวก3คงที่เป็น4 4บวก1คงที่เป็น5 5บวก4คงที่เป็น9 9บวก7เป็น16ใส่6 6บวก4คงที่เป็น10ใส่0 0บวก2ได้2นะครับ16เมษายนครับออก3 9 5 9 1 9 2ตัวล่าง58นะครับ9บวก9สักครู่นะครับ โอเค9 1บวก9เป็น10ได้แต้ม0นะครับแต้ม0เข้ามานะครับ นี่อันนี้ นะครับแต้ม2ตัวบนนะครับเรามาดูกันต่อหลักแสนคูณด้วย2 3 2 6 6บวก3 6 6บวก3เป็น9ใส่9 9บวก3เป็น12ใส่2 2บวก1คงที่เป็น3 3บวก4คงที่เป็น7 7บวก7เป็น14ใส่4 4บวก4คงที่เป็น8ใส่8 8บวก2ที่8 9เป็น10ใส่0โอเคเรียบร้อย2พฤษภาคมครับออก6 5 8 6 4 2 2ตัวล่าง0 9นะครับ4กับ2บวกกันเป็น6ไม่มีแต้ม6นะครับหลุดเป็นครั้งที่4นะครับนำเอาไปเทียบได้นะครับ เรามาดูนะครับ หลักแสนคูณ2 6 2 12ก็คือ2บวกด้วย3 2บวกด้วย3เป็น5 5บวก3เป็น8 8บวก1คงที่เป็น9 9บวก4คงที่เป็น13ใส่3 3บวก7เป็น10ใส่0 0บวก4คงที่ได้4 4บวก2คงที่เป็น6นะครับเรียบร้อยครับ นะครับแต้ม2ตัวบน42สถิติ29-4นะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ